นำเสนอโดย Man City Fan Thailand กราบสวัสดีแฟนๆชาวเรือใบสีฟ้ากับเดือนแห่งความชุ่มฉ่ำเทศกาลสงกรานต์มาถึงแล้ว ปีนี้ทุกคนคงได้เล่นน้ำกันแบบสะใจ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่ไทย ปีนี้ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ยังไงใครที่อยู่ต่างจังหวัดเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางกลับอย่างปลอดภัยโดยสวัสดิภาพกันทุกคนนะครับ อัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเรือใบสีฟ้า วันนี้มีอะไรกันบ้าง แอดมินจะพาไปดู แมนเชสเตอร์สีฟ้า เมืองผู้ดียื่นจัดยูโรปี 2028 เลือกเอทิฮัดสเตเดียมก่อน OTP ออร์แกไนเซอร์มีแผนเสนอตัวขอจัดยูโรปี 2028 ของเจ้าภาพร่วมอังกฤษและไอร์แลนด์ เตรียมใช้สนามเอทิฮัดสเตเดียมเป็นสังเวียนจัดการแข่งขันเมืองแมนเชสเตอร์ก่อนหน้าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด จากรายชื่อ 14 สนามที่ถูกเลือกในตอนแรก จะถูกหั่นเหลือแค่ 10 สนามในสัปดาห์นี้ เพื่อยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการขอให้ยูฟ่าพิจารณาในสัปดาห์หน้า โดยสนาม 6 แห่งจะอยู่ฝั่งอังกฤษและอีก 4 จากฝั่งไอร์แลนด์ ตามรายงานของ The Times เปิดเผยว่าทีมงานเสนอตัวจะเลือกสนามเอทิฮัดสเตเดียมจัดการแข่งขันก่อนหน้าโอลด์แทรฟฟอร์ด ส่วนหนึ่งเพราะทันสมัยกว่า และมีแผนปรับปรุงสนามเพื่อเพิ่มความจุจาก 54,000 มาเป็น 60,000 ที่นั่ง แม้ว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดจะจุผู้ชมได้มากถึง 74.310 ที่นั่ง แต่แผนรีโนเวทสนามยังไม่มีความชัดเจน น่าจะต้องรอดูสถานการณ์เทคโอเวอร์สโมสรก่อน สำหรับสนามอื่นที่ทีมงานเสนอตัวจะยื่นให้ยูฟ่าพิจารณาประกอบไปด้วยเวมบลีย์ ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม เซนต์เจมส์พาร์ค วิลล่าพาร์ค และสนามใหม่ของเอเวอร์ตันที่เบรมบลีย์มัวร์ ซึ่งอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง โดยมีลอนดอนสเตเดียมและสเตเดียมออฟไลท์สแตนบายไว้เป็นสนามสำรอง ส่วนฝั่งไอร์แลนด์ประกอบไปด้วยเคลสเมนที่เบลฟาสต์ เดอะพรินซิพาลิตี้สเตเดียม แฮมเดนพาร์ค และอาวีวาสเตเดียมที่ดับลิน ฟีฟ่าจะเป็นคนชี้ขาดว่าจะใช้สนามใดในการจัดการแข่งขัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสเปอร์ขายสิทธิ์ตั้งชื่อสนามได้สำเร็จ สนามที่จะใช้แข่งขัน ก็จะถูกเปลี่ยนไปใช้ลอนดอนสเตเดียมของเวสต์แฮมแทน เนื่องจากตามกฎของยูฟ่าไม่อนุญาตให้ใช้สนามที่มีโลโก้สินค้านั่นเอง เป๊ปบอกพรีเมียร์ลีกสุดหิน แม้ว่าตัวเองก็มีสิทธิ์ถูกไล่ออก เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยืนกรานว่าแม้แต่ตนเองก็ยังไม่ปลอดภัยจากการถูกไล่ออก เนื่องจากความต้องการของสโมสรในพรีเมียร์ลีกนับวันมีแต่จะสูงขึ้นมากเรื่อยๆ เป็นประเด็นพูดถึงกันอย่างกว้างขวางในสัปดาห์นี้กับสถิติผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกถูกไล่ออกในซีซั่นนี้ไปแล้วถึง 12 ราย หลังแกรมพอตเตอร์ แบรนดอน ร็อดเจอร์ เป็นเหยื่อ 2 รายล่าสุด เป๊ปพูดถึงประเด็นนี้ก่อนจะพาลูกทีมพบเซาท์แฮมป์ตันในสุดสัปดาห์นี้ ยืนกรานว่าแม้แต่เขาก็ยังไม่ปลอดภัยจากการถูกไล่ออก ผลการแข่งขันมีความสำคัญ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับแผนด้วยว่ามัน work ไหม โดยเป๊ปกล่าว ในประเทศนี้ตอนที่ผมยังเด็ก พวกเขามีวัฒนธรรมให้โอกาสผู้จัดการทีมได้ทำงานต่อเนื่องเสมอ แต่วันนี้กับเจ้าของทีมที่เปลี่ยนแปลงไป ความกดดันที่มีสูงมากขึ้น การลงทุนที่มีมากขึ้น ในมุมมองหนึ่งผมเข้าใจมันได้ ทุกคนเต็มไปด้วยความกดดัน ผู้จัดการทีม บอร์ดบริหาร ผู้คนเชื่อในการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากพวกเขาเชื่อว่าจะดีขึ้น แต่บางครั้งมันก็ไม่ work บางครั้งก็ไม่ ผู้จัดการทีมทุกคนรู้เรื่องนี้ดี ถ้ามันไม่เกิดขึ้น มันก็จะเสี่ยงเสมอ เมื่อถูกถามว่าเป๊ปจะเอาตัวรอดจากการถูกไล่ออกด้วยการชิงลาออกเองเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมหรือไม่ บอสใหญ่ทีมเรือใบตอบว่า ผมจะบอกคุณถึงความลับ เพราะเราชนะ ถ้าเราไม่ชนะ ผมจะถูกไล่ออก ผมไม่ถูกไล่ออก เพราะผมชนะเยอะมากในช่วงหลายปีนี้ โดยเป๊ปกล่าว เนื่องจากนี้เป๊ปยังยืนยันด้วยว่าเรือจะได้เออร์ลิงฮาแลนด์หัวหอกคนสำคัญฟิตกลับมาช่วยทีมอีกครั้ง หลังไม่มีส่วนร่วมในเกมล่าสุดในการถล่มลิเวอร์พูล1-4 เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เนื่องจากเจ้าตัวมีอาการเจ็บที่โคนขาหนีบ เออร์ลิงซ้อมได้ 2 วันแล้ว มันดีมากจริงๆ เขาพร้อมจะเล่นแล้ว เป๊ปยืนยัน ดังนั้นเย็นวันนี้แฟนๆชาวเรือใบสีฟ้าสบายใจได้นะครับ ว่าเรามีฮาแลนด์ลงมากดประตูแน่นอน ลือหึง ลาปอกอาจลาเรือซัมเมอร์นี้ แต่ไม่โยกซบไก่ อาเมริกลาปอกเซนเตอร์แบ็กทีมชาติสเปนของแมนเชสเตอร์ซิตี้มีแนวโน้มที่จะย้ายสโมสรในซัมเมอร์นี้ หลังไม่ค่อยได้รับโอกาสจากเป๊ป กวาร์ดิโอลา ลาปอกเริ่มแย่งตัวจริงในทีมเรือใบลำบากมากขึ้นในระยะหลัง เมื่อปาเป๊ปเลือกที่จะใช้งานรูเบน ดิแอส เอมานูเอล คานจี จอห์น สโตน และนาธาน อาเก้มากกว่า และนั่นเองที่ทำให้ลาปอกมีข่าวลือออกมาได้สักพักใหญ่แล้วว่า เจ้าตัวเริ่มจะไม่มีความสุขและกำลังมองหาทางออก กองหลังที่สัญญาจะหมดในปี 2025 ไม่ได้เล่นให้กับซิตี้ตั้งแต่เกมที่เสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์และหนึ่งในข่าวลือคือท็อตแนมฮอตสเปอร์สนใจอยากได้ลาปอกไปร่วมงาน อย่างไรก็ตามดีนโจนผู้สื่อข่าวจาก Give Me Sport เชื่อว่าไม่น่าเป็นไปได้ที่ลาปอกจะย้ายไปค้าแข้งที่ลอนดอนเหนือ เนื่องจากนักเตะต้องการย้ายไปเล่นในต่างประเทศ ไม่ใช่ในศึกพรีเมียร์ลีกอีกต่อไป อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องปกติของนักเตะเมื่อไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากพอ ดังนั้นเจ้าตัวก็อาจจะอยากออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ กับทีมใหม่ๆ เพื่อการลงเล่นอย่างต่อเนื่อง นี่แหละครับ อาชีพใคร ใครก็อยากทำมันทุกวัน แฟนๆ คิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้ คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมใครที่ยังไม่มีเสื้อ Man City Fan Thailand สั่งได้แล้ววันนี้ มี2สีให้เลือก ฟ้า ขาว ทุกสีทุกไซส์ราคาเดียว 250 บาท เอาไว้ใส่เชียร์ใส่เล่น ใส่เที่ยว เพื่อบ่งบอกความเป็นเรือใบสีฟ้าของพวกเรา สั่งได้เลยที่ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนี้นะครับ พร้อมหรือยัง สั่งเลย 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 ขอบคุณสำหรับการติดตาม หากคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ การกดแชร์ ถือว่าเป็นการให้กำลังใจทีมงานและพวกเราด้วยนะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน